สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Real Fat Fighting และสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการและการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อวีแกนนะครับอ่าวีแกนเป็นยังไงกันนะ เอ่อเมื่อวานนะครับวันก่อนพูดถึง การทานอาหารแบบมังสวิรัติไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยต่อยอด อามาอีกอันหนึ่งที่มันคล้ายๆกัน หรืออาจจะอยู่ใน subset นะโมเดลโดเมนเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือวีแกน อ่ะ แต่บอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้ทำเพื่อสนับสนุน หรือเพื่อต่อต้านนะ เป็นการ ให้ข้อมูลและชวนคุยในแง่ของ อ่าวิชาการเรื่องการโภชนาการ เฉยๆนะครับ อันดับแรกมาดูที่นิยามก่อนว่าวีแกนเนี่ยคืออะไร วีแกนมันไม่ใช่แค่รูปแบบของการทานอาหารนะ ถ้ามองรวมๆแล้วมันเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ วีแกนเนี่ยเขาจะงดเว้นการบริโภคนะผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดทั้งทางตรงและทางอ้อม หมายความว่าเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะแล้วก็นมไข่น้ำผึ้ง ชีสเนยโยเกิร์ต พวกเนี้ยเขาจะไม่ทานเพราะว่ามัน มาจากสัตว์ทางอ้อมเหมือนกันนะครับส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าเข็มขัดรองเท้า นะครับเขาก็จะไม่ใช้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือพวกที่วีแกนไปทางสุดอะสุดขอบทางหนึ่งนะครับ สบู่เครื่องสำอาง ยา อะไรต่างๆที่มัน มาจากสัตว์นะครับเขาก็จะไม่ใช้ หลักการสำคัญเนี่ยของวีแกนนะก็จะมีแบบ ประมาณสามอย่างนะครับก็คือ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการไม่เบียดเบียน ชีวิตสัตว์นะครับเขาเชื่อว่าสัตว์ทุกชนิดนะ ที่อยู่บนโลกนะครับมีสิทธิ์ ที่จะ ไม่ต้องโดนทารุณกรรมและถูกเอารัดเอาเปรียบอันนี้ในมุมมองของเขานะครับคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อด้วยนะอ่า เขาก็จึงงดเว้นการบริโภคผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดเลยแล้วก็ไม่สนับสนุนอุตสาหกรรมปศุสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เขาก็ไม่สนับสนุนนะ เออไม่ใช่แค่เรื่องของโภชนาการเท่านั้นเพราะเขาบอกว่ามันมีการกักขังทารุณกรรมนะและฆ่าสัตว์อย่างโหดร้ายนะอันนี้เป็นมุมมองของเขานะแล้วก็อีกข้อนึงเขาก็เชื่อว่าวีแกนเนี่ย อ่าเป็นการรักษาสุขภาพนะครับคือทานอาหารจากพืชเป็นหลัก มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆนะซึ่งอันนี้ก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ มีความจริงอยู่ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหลักการของ วีแกนก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ วีแกนจะมีความเชื่อว่าอุตสาหกรรมปศุสัตว์เนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เป็นสาเหตุหลัก ของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะ climate change เนี่ยนะครับ มลพิษทางน้ำนะครับ การตัดไม้ทำลายป่า การทานอาหารวีแกนจึงเป็น ทางหนึ่งที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากสิ่งเหล่านี้ได้ อันนี้คือความเชื่อของ วีแกนโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ทางสุดขอบหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงแล้วอ่ะมันเป็น แบบนั้นหรือเปล่า มันต้องดีเบตกันนะ ซึ่งอ่ะวันนี้เราไม่ไม่กล่าวถึงตรงนี้มากแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อว่า อ่าแล้วมันมีอะไรนะ ที่ ต่างจากมังสวิรัติบ้างนะครับ คือ วีแกนกับมังสวิรัติเนี่ยก็คืองดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ นะ แต่จะมีความแตกต่างอยู่ อยู่ตรงที่ว่ามังสวิรัตินะครับ บางความเชื่อบางกลุ่มเนี่ยยังสามารถทานไข่นมและผลิตภัณฑ์จากนมหรือน้ำผึ้งได้ นะ มังสวิรัติเนี่ยคือมันจะมีหลายหลายกลุ่ม ที่เคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ กลุ่มแลคโตก็คือทานนมได้ กลุ่มโอโวคือทานไข่ได้ แล้วก็กลุ่มแลคโตโอโวอันนี้จะทานได้ทั้งนมและไข่นะครับ แล้วก็ มีพวกมังสวิรัติกึ่งปลาด้วยนะครับ ที่ทาน เนื้อปลาได้นะครับ ซึ่ง นั่นแหละมันจะมีอยู่ หลายกลุ่ม มังสวิรัติจะเน้นไปที่การทานผัก แต่ว่าบางกลุ่มก็คือไม่ถึงกับว่าละเว้นการทานเนื้อสัตว์เสียทีเดียวนะครับ ส่วนวีแกนเนี่ย มันจะ beyond เลยนะครับ จะไปเยอะกว่านั้น ก็คือเขาจะ ไม่เพียงแต่ ไม่กินนะครับ จะไม่ใช้ด้วยนะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างที่ พูดไปแล้วนะครับ แม้แต่แบบสบู่ถ้าเกิดว่ามันมาจาก ผลิตภัณฑ์สัตว์เขาก็ไม่ใช้นะครับ อันนี้ ก็สรุปว่าวีแกนเนี่ยเขาจะงด ทั้ง อุปโภคและบริโภคผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะฮะมากกว่ามังสวิรัตินะครับ ที่ยัง บางกลุ่มยังทานไข่นมหรือผลิตภัณฑ์นมได้ นะครับ แต่หลักๆก็คือเขาจะ งดการเบียดเบียน สัตว์อื่นนะครับ อันนี้คือของวีแกนนะนะครับ ทีนี้เรามาดูในแง่ของสุขภาพนะครับ คือถ้าเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี สมมุติว่าโจทย์เราไม่ได้มีความเชื่อเรื่อง อ การเบียดเบียนชีวิตสัตว์ หรือความเชื่อทางศาสนาอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราต้องการ สุขภาพที่ดี จำเป็นไหมว่าเราจะต้องทานมังสวิรัติหรือทานวีแกนนะครับ ก็คือ ไม่ได้บอกว่าวีแกนหรือมังสวิรัติไม่ดีต่อสุขภาพนะ ดี อ่า ดี แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องทานวีแกนหรือมังสวิรัติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถึงจะได้สุขภาพที่ดีนะครับ ยัง มี การทานแบบอื่นอีกหลากหลายเลยนะครับ ที่ ศึกษามาแล้วว่ามันดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะ โดยที่อาจจะไม่ต้องเคร่งขนาดนี้ก็ได้ เช่น plant-based ในบ้านเราเนี่ย เวลามีการอบรมเรื่อง plant-based plant-based เนี่ยนะครับ คนที่มาเป็นวิทยากรก็มักจะมาจากพวกกลุ่มวีแกน ซึ่งอบรมไปอบรมมา ผมมาเข้า เข้าอบรมหลายครั้งนะ อบรมไปอบรมมากลายเป็นการอบรมเป็นวีแกนเฉยเลย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ plant-based นะครับ plant-based เนี่ยของเมืองนอกอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกับวีแกนนะครับ และมันเป็นทางเลือกที่ ถูกนำเสนอถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อคนที่เฮ้ยอยากให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ลดการบริโภคเนื้อสัตว์เน้นการบริโภค พืชให้มากขึ้น แต่ไม่ได้เป็นวีแกน แต่พอมาถึงบ้านเรานะครับ เวทีอบรมสารพัดเวทีมักจะไปเชิญ วิทยากรที่เป็นวีแกนมาบรรยายนะครับ ก็กลายเป็นคนก็เข้าใจว่า plant-based คือวีแกนแต่จริงๆไม่ใช่นะครับวีแกนเมืองนอกเนี่ย พวกปลาเนื้อสีขาว ปลาเนื้อสีส้มเนี่ยก็ยังทานได้เพราะมันดีต่อสุขภาพนะ นี่ใครจะเถียงผมก็เถียงเลยนะครับ แต่ผมอะผ่านการอบรม ไอ้ plant-based ของต่างประเทศมาหลายคอร์สนะครับ ซึ่งบอกได้เลยยืนยันว่ามันไม่เหมือนกับของบ้านเรา และของบ้านเราที่มาพูดพูดกันผม เวลาผมเข้าอบรมเข้าฟังก็อมยิ้มทุกที คือคือใครจะเชื่อเขาก็ได้นะครับ แต่ จะมาดีเบตกับผมก็ได้แต่ผมไม่สนใจหรอกเพราะผมผ่านการอบรมมาอีกแบบหนึ่ง นะครับอ่ะ ทีนี้คือข้อดีของการทานวีแกนนะก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆนะครับ ช่วยให้ลดน้ำหนักได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาหารที่เป็นวีแกนเนี่ย มักจะมีแคลอรี่และไขมันต่ำ แต่อันเนี้ยน่าสนใจก็คือว่า ในบ้านเราอย่างถ้าไปดูอาหารเจนะครับ อาหารเจ วีแกนทานได้ไหมก็ได้ในหลายเมนูนะ แต่ว่า มันมีแป้งและไขมันเยอะ รวมถึงอาจจะมีการปรุงรสอย่างหนักมาก แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยดีต่อการ คุมน้ำหนักเท่าไหร่นะ อ่าส่วน ข้อที่ควรระวังนะในการทานวีแกนก็คล้ายๆกับการทานมังสวิรัติคือ มีความเสี่ยงที่จะขาด แคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ดี รวมถึงโปรตีนนะครับ รวมถึงโปรตีน แต่ไม่ได้บอกว่า ขาดสิ่งเหล่านี้เพราะคุณทานวีแกนนะ คุณสามารถจะทานวีแกนโดยที่ได้รับสิ่งเหล่านี้ครบถ้วนได้นะครับ แต่มันต้องอาศัย ความรู้และการวางแผนในการโภชนาการแต่ละวัน มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังเรื่องการเข้าสังคมอ่ะ มัน เป็นความท้าทายของคนที่ ยึดถือวีแกนแบบ อ่า ยังไงเดียว สุดขอบทางหนึ่งอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย เราคอมโพไมซ์เข้ากับเพื่อนได้ เพื่อนไปทานอันนี้แล้วเราไม่รู้สึกว่า เอ่อ มันโอ้ยฉันรับไม่ได้ว่ะ ก็ร่วมทานร่วมกินนั่งพูดนั่งคุยกันได้อะไรเงี้ยมันโอเคนะครับ แต่มันมีกรณีที่แบบบางคนเขาก็แบบ นั่งไปพูดไปนั่งไปหงุดหงิดไป เพราะว่ามันมีจริงๆนะวีแกนบางคนเขาไปสุดขอบถึงขนาดที่ว่าแบบ พวกแกนั่งกินซากศพอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ ไอ้ทัศนคติแบบเนี้ย มันไม่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จริงๆเราสามารถเชิญชวนให้คนน่ะ อ่า บริโภคเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ลดลงได้ โดยไม่ต้องมองกันแบบเหยียดว่า พวกมึง <laughs> นั่งกินซากศพเป็นพวกกินศพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องใช้ตรรกะแบบนั้นอ่ะ เราสามารถ ชักจูงนะครับ อ่า เชิญชวนเขามา ทานนะ encourage เขาอ่ะนะครับ convince ให้เขามาทาน ไอ้พวกพืช พวกผลิตภัณฑ์จากพืช ผักผลไม้นะครับ เหมือนเราได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไป ไปด่าไปว่าไปทอกันนะ ไอ้ ไอ้แบบเนี้ยมันไม่โอเคนะ อันนี้คือ บ่นเล็กๆ เพราะเห็นบางคน เวลาพิมพ์แล้วพอสุดโต่งแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ เออ ก็วีแกนอ่ะมันมีข้อดีแหละในแง่ของสุขภาพและในแง่อื่นๆนะครับ ใครจะทานก็เลือกทานได้ แต่ ศึกษาหน่อยนะครับ เพื่อความ ลดความเสี่ยงในการขาดสารอาหารนะ ทีนี้คนที่ ใครที่น่าจะเหมาะกับการทานวีแกนนะ ก็อาจจะเป็นพวกคนที่ต้องการมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็คนที่ มี ความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่ามันจะช่วยจริงหรือเปล่านะครับ แต่โอเคแหละ สมมุติว่าคุณไปทานวีแกนแล้ว คุณสบายใจนะครับ ผมก็ว่า อย่างน้อยนั่นก็คือประโยชน์ข้อหนึ่งของของมันนะครับ คนที่ อยาก ละเว้นจากการ เบียดเบียน นะชีวิต อื่น นะจริงก็ มันไกลๆอ่ะเพราะว่าพอพูดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการ ตำหนิว่าคนที่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่เป็นพวกที่ โอ้ตั้งใจเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นนะแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นแนว แนวคิดมุมมองทางจริยธรรมศีลธรรมมัน มันไม่มีความขาวหรือดำชัดเจนนะครับอ่ะ แล้วก็คนที่แพ้นมวัว แพ้ไข่บางคนก็ อาจจะเหมาะกับการทานวีแกนหรือคนที่อยากลองทานอะไรใหม่ๆมันมีประเด็นหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วสมมุติว่าเราอยากทานวีแกนอยากทานมังสวิรัติอยากทาน plant-based สักวันสองวันสักมื้อสองมื้อเนี่ย จริงๆเราก็ทานได้นะครับโดยที่ไม่ต้องปวารณาตัว ว่า เราจะทานแบบนี้ตลอดชีวิต ก็ได้ แต่ถ้าลองทานแล้วเฮ้ยมันก็อร่อยว่ะมันก็โอเคว่ะฉันก็อยากทานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าวันไหน เพื่อนชวนกินหมูกระทะฉันไปกินหมูกระทะอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ผิดนะครับมันก็สามารถ balance ได้นะครับเออ แต่อ่ะ ซึ่งอันนั้นอ่ะก็คือว่าเฮ้ยวีแกนเนี่ยอาจจะเหมาะกับใครก็อย่างที่บอกไป ทีนี้ในอีกประเด็นก็คือว่า แล้วใครล่ะที่ไม่ควรหรือไม่เหมาะที่จะทานวีแกนนะครับ อันนี้คือบอกว่าบอกไว้ก่อนนะว่ายกเรื่องประเด็นศีลธรรมจริยธรรมอะไรออกไปนะครับ ตามคำแนะนำเขาก็จะแนะนำว่าอ่าวีแกนเนี่ย อาจจะไม่เหมาะ กับคนบางกลุ่มเช่นเด็กเล็กนะครับคือเด็กเล็กเนี่ยต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนเพื่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเขานะครับการทานอาหารแบบวีแกนอาจทำให้เขาได้รับสารอาหารบางชนิดไม่เพียงพอนะครับเช่นโปรตีนแคลเซียมธาตุเหล็กวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ดี นะครับคือการจะให้ได้สารอาหารเหล่านี้ครบถ้วนอ่ะมันต้องใช้ความพยายาม มากขึ้นนะครับใช้ความรู้เพิ่มขึ้น เมื่อเรา ตัดเรื่องของการบริโภค สัตว์และผลิตภัณฑ์สัตว์ออกไปเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามที่มากขึ้นนะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จริงๆก็ไม่แนะนำนะครับให้ ฟีดหรือ เลี้ยงเด็กเล็ก ด้วยการทานโภชนาการแบบวีแกนคือ รอให้เขาโตก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในวัฒนธรรมของ พ่อแม่หรือครอบครัวที่ทานวีแกนแล้วเขาอยากจะ ทานแบบนั้นนะครับก็โอเคแล้วแต่ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความเชื่อแนวแนวศาสนา ของครอบครัววัฒนธรรมครอบครัวอันนั้นก็ก็แล้วแต่นะครับมัน ถ้าเป็นแบบนั้นนะมันไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว ผมว่าคุณไม่ฟัง คำแนะนำหรอก นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรนะครับ หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรเนี่ยคือต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนเพื่อการเจริญเติบโตของ ทารกในครรภ์นะครับ แล้วก็ทารกที่ดื่มนมแม่อยู่ การทานอาหารแบบวีแกนก็อย่างที่บอกว่ามัน อาจ ทำให้ได้รับสารอาหารบางชนิดไม่เพียงพอนะครับ แต่ถ้าคิดว่า วางแผนดีนะครับ จัดการดี ฉันไม่ขาดก็แล้วแต่นะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับ เช่นโรคกระดูกพรุนโลหิตจาง โรคไต ถ้าจะทานวีแกนก็ควรปรึกษานักโภชนาการหรือแพทย์ก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะมัน เหมาะไหม ควรไหม หรือว่า ไม่ได้ ถาม เพื่อให้เขาอนุมัติหรอกแต่ว่าฉันจะทานอ่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวพอ follow up ดูผลสุขภาพ ก็ช่วยดูให้หน่อย เพราะว่าฉันไปทานวีแกนมา มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือกระทบต่อภาวะที่ฉันเป็นอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ คนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือพวกคนที่ ไม่ค่อยทานอาหารหลากหลายนะ คือคนที่ทานอาหารซ้ำๆเนี่ย โดยปกติ แม้แต่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะขาดสารอาหารบางอย่างอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าไปทานแบบวีแกนเข้าไปอีกนี่ บางทีมันจะยิ่งเสี่ยงหนักนะฮะ แล้วก็คนที่ ไม่มีเวลาเตรียมอาหาร อันนี้ อ่า คือบางทีอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้ว่าจะทานอาหาร ที่มัน specific สักอย่างหนึ่งมีความเจาะจงมากขึ้นกว่าปกติเนี่ย มัน เป็นภาระในการเตรียมอาหารเหมือนกันนะ อันนี้ไม่เฉพาะกลุ่มทานวีแกนนะ พวกนักกีฬานักกีฬาที่แบบมีแผนอาหารต่างหาก นะครับ จะออกไปทาน เค เอฟ ซี แบบโอ้โหหิวละ หาอะไรกินเร็วๆก็ไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะไม่สะดวก อันนี้ก็ต้องดูความเหมาะสมความสะดวกของตัวเองนะครับ แล้วก็ คนที่อยู่ในแหล่งที่หาอาหาร ที่เป็นวีแกนทานยาก ก็ อาอาจจะลองพิจารณาดูนะ คืออาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันยากที่จะใช้ชีวิต นะครับ สรุปก็คือว่าถ้าจะทานอาหารแบบวีแกนเนี่ย เราก็ควรพิจารณาในหลายแง่มุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าทางกายภาพความต้องการอาหารของร่างกายในภาวะต่างๆนะครับ ความสะดวกในการใช้ชีวิต แล้วก็ความชอบของเรา ความต้องการของเรา ลองมาชั่งน้ำหนักดู อันนี้ผมให้ข้อมูลเฉยๆนะ ไม่ได้สนับสนุนหรือต่อต้านนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูเองนะ มันก็ดีต่อสุขภาพนะครับ หรือว่าเฮ้ยถ้าวีแกนอาจจะยากไปเราวีแกนบางวันบางมื้อก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็น plant-based บ้างบางครั้งนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็ลองไปพิจารณากันดู อันนี้แล้วแต่เลยให้ข้อมูลทางวิชาการเฉยๆ อ่ะ ก็หมดแล้วสำหรับเนื้อหาที่เตรียมไว้ โอ้โหปา ล่อเข้าไปเกือบ ยี่สิบ นาที <laughs> เออ โอเค ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ไปให้คนอื่นๆฟังได้นะ ไม่ว่าเขากำลังจะตัดสินใจทานวีแกน หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าทานวีแกนไม่เห็น น่าทานเลย อะไรอย่างนี้ก็ นะแชร์กันไปได้ แล้วก็มีความคิดเห็นนะ แง่มุมไหนอื่นๆยังไงนะครับ เล่าประสบการณ์เคยทานแล้วทานแล้วมันใช้ชีวิตยาก หรือว่าเอ้ยก็ทานอยู่แต่ก็ไม่เห็นยากอะไรเลยนะครับ ก็มาพิมพ์กันไว้ได้นะ ข้างล่าง สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอันนี้ก็ฝากหน่อยว่ากดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับโภชนาการ การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพมา พูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เวลามีคลิปใหม่ขึ้นมันจะได้แจ้งให้ท่านทราบ แล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ